กัดกระดุมผิดเม็ดมันจะไปถูกได้ยังไงกัดไปกัดมาคือกัดไปมันก็ไม่ถูกอยู่ดี มันก็ผิดอยู่ดีไง นั่นแหละ มันไม่มีอะไรนะครับมันเป็นอย่างนั้นเลย ใช่ไหม มันจะไปผิดตรงไหนยังไงอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้ว FC นี่แหละผลงานของตัวเองนั่นแหละ ทำดีทำให้เห็นนะครับ คุณ นี่แหละ FC นะก็ว่ากันไปแหละแต่ผลงานตัวเองทั้งนั้นที่ทำไว้ก็ต้องดิ้นดิ เพราะเรื่องนี้นะเอาบอกตรงนะมันใกล้จะจบแล้วนะครับเรื่อง ตรงนี้นะมันใกล้ถึง เห็นผลงานแล้ว เพราะว่าที่เข้าไปนะครับไม่ใช่ว่าจะก็แกล้งไปนู่นนี่นะไม่ใช่ ระหว่าง ฝั่งเรากับฝั่ง ทางนู้นน่ะ แอดเชื่อทางนี้มากกว่าถูกไหมล่ะ เราเชื่อการดำเนินงานทางนี้มากกว่า เพราะเราอยู่ด้วยกันมันไม่มีนอกมีในอยู่แล้วไม่มีการจะไปโกหก FC ไม่มีเลย ทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันคือความจริงทางนั้น มันไม่เหมือนทางนู้น พูดไปเอาดีใส่ตัวทางนั้น เอาชั่วให้คนอื่น เห็นไหมแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ย ตั้งเวลาไว้ด้วย มี schedule ด้วยตั้ง schedule ไว้ด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นออกมาตอบโต้ ตอนนี้ก็ขึ้นออกตอบโต้เลยนะทนไม่ไหวต้องออกมาดิ้นออกมาตอบโต้ไงเพราะอะไร เพราะว่าตัวเอง คนเราเขาจะถูกเปิดเผยเรื่องผลงานตัวเองแล้วไง ที่ทำมามันผิดพลาดมากัดกระดุมผิดเม็ดมาตั้งแต่แรก ยิ่งใส่กระดุมไปเรื่อยๆมันก็ไม่เท่ากันอยู่ดี มันก็ไม่เท่ากันอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกหรอก FC บอกได้เลยไม่มีทางเลือกหรอกก็คือ คุณผิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณจะมาแก้ตัวตอนนี้มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้ว ยิ่งเราเนี่ยยิ่งผ่านระยะเวลาไปนานๆเนี่ยแล้วผลงานเนี่ย มันยิ่งประจักษ์ แล้วถ้าเราประสบความสำเร็จไปได้ถูกไหมล่ะเสร็จสิ้นเรื่องราวตรงนี้ออกไปเนี่ย มันก็ยิ่งโชว์ให้ผลงานตัวเองเห็นเลยโชว์ผลงานของเขาน่ะ ประจักษ์แก่สายตา มาวันนั้น วันนั้นที่ไอ หน่วยพยัคฆ์ภัยเข้ามาดูสามเหลี่ยมทองคำถูกไหม ถามว่าขานี้เขาลงจากรถมาดูไหม จะมาดูสคไหมมาดูไหมไม่มาไม่ลง ไม่กล้าลง ขอเขาดูได้ก็ให้ดูอยู่แล้ว ใช่ไหม ที่เขาถืออยู่มันใช่หรือไม่ ขนาดหน่วยกลางที่เขาดูเขายังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยตรงเนี้ย ทั้งที่เขาเก่งอยู่แล้วถูกไหมล่ะหน่วยกลางเขาเก่งอยู่แล้วว่าของอะไรที่ว่าเอกสารที่เขาถือมาให้ดูเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วว่าอันนี้มันของจริง มันของจริง ถ้าเราจะเอาของปลอมมาให้เจ้าหน้าที่เขาดูมันใช่ที่ไหนล่ะมันไม่ใช่ เขาก็ต้องเอาของนี่จริงๆจังๆมาให้ดูเขาไม่ได้เห็นพูดอะไรเรื่องนี้ เห็นไหม ไหนมันบอกว่าป่าไงฮะ ไหนมันบอกว่าป่า <laughs> ป่าที่ไหนดอกเห็ดก็ขึ้นบานอยู่นั่นน่ะป่าตรงไหน ยิ่งทำอ่ะยิ่งทำอ่ะยิ่งพูดอ่ะ ก็ยิ่งเข้าตัวเอง เอามาดูสิไหนบอกเสร็จแล้วเอามาดูสิเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนสคเอามาดูสิเอามาดู <laughs> เขาจะมาดูทำไมถ้ามันไม่จำเป็นเขาก็ไม่ออกมาดูไม่ออกมาโชว์ให้เห็น ไม่จำเป็น ท้ากันไม่รู้จะท้ายังไงนะ FC เอามาสิเอามาดูสิจะได้รู้กันมันจริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นเขาจะมาดูทำไมไม่จำเป็นหรอก จริงก็คือจริงเห็นไหม สุดท้ายเป็นไงเงียบกริบ ตัวเองทำพลาดเองงานของตัวเองตัวเองทำพลาดเอง ถูกไหมล่ะมีที่ไหนมันจะมาปลอมได้ยังไงมีที่ไหนมันจะหมดอายุความมีที่ไหนจะหมดอายุเรื่องเอกสารมันหมดอายุด้วยเหรอ มันไม่น่าเชื่อถือได้ด้วยเหรอ มันไม่มี คุณทำในทางเดินทางในทางที่ถูกเนี่ยมันจบอยู่แล้ว FC มันจบไหมจบ แต่นี่อะไรนะครับ สวัสดีจ้านะครับคุณแม่เพนนะครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณอรพันธ์นะครับสวัสดีครับผม ป้าศรีนะครับ ป้าศรีนาเกลือนะครับ นี่แหละ เห็นหรือเปล่า FC เห็นหรือเปล่าว่าคนพวกนี้มันเป็นแบบนี้ เอาแต่ผลประโยชน์ให้กับตัวเอง นฤพลนะครับสวัสดีครับผม หาผลประโยชน์ให้ตัวเอง แต่ว่าคนอื่นมันไม่สน อ่ะ เล่นงานคนอื่นเข้าไป เล่นเข้าไปเถอะนะเล่นเข้าไปเอาที่สบายใจ พอเวลาเขาไล่บี้ไปเขาไล่จน นะก็แถไปทางอื่นอีก <laughs> เขาไล่ไปจนนะครับไล่ไปแล้วมันจนเนี่ยไปไม่เป็นเนี่ยก็แถไปทางอื่นนะไปแบบน้ำขุ่นๆนะ พูดง่ายๆว่าไปในแหนติดหัวไปเลย FC ไปนี่แถทัดไปเลย มันอะไรกันนะครับ FC บอกได้เลยว่า คนพวกนี้เขาไม่เคย พูดง่ายๆว่า ไม่เคย รับความจริงเนี่ย ความจริงรับไม่ได้ ตัวเองเป็นคนเดินเรื่องเองเป็นคนทำเรื่องขึ้นมาเองทั้งนั้นไม่มีใครเขาสร้างไม่มีใครเขาทำนะตัวเองเป็นคนทำทั้งนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ตัวเองทำของตัวเองทั้งนั้นแล้วสุดท้ายตัวเองก็รับไปที่เพราะตัวเองเป็นคนคือเรื่องราวตัวเองสร้างขึ้นมาทั้งนั้น ทำงานขึ้นมาเองผิดพลาดก็เรื่องของตัวเอง ที่ผ่านมา เสียเงินเสียทองกันไปเท่าไหร่ สร้างขึ้นมาผลงานตัวเองทั้งนั้น พอเขาเล่นเอา พอเขาว่าเอาเขาเล่นเอาก็โกรธนะโมโห <laughs> ไปจะไปเล่นงานเขานะเล่นงานก็ไม่ได้หรอก FC บอกได้เลย ไม่มีทางเล่นงานเขาได้เลย ขู่ได้แต่คนที่ว่าเขากลัวหรือมั้งมันไม่มีใครกลัวใครแล้วปัจจุบันนี้ FC บอกได้เลยณปัจจุบันนี้เขาว่ากลัวมันเป็นไปไม่ได้ ถึงใครถึงมันเอาพูดง่ายๆเขาไม่ใช่เด็กๆนะคนแถวนี้ อย่างน้อยๆเขาก็มีองค์ความรู้มีประสบการณ์ชีวิต ลุยมาแต่ไหนแต่ไรก็ลุยมาแล้ว เรื่องแค่นี้มันจะมีปัญหาอะไร เต็มที่ก็ขึ้นลงขึ้นศาลกันไปก็ไม่ได้มีใครกลัวนะ บอกกันได้เลยนะครับไปขู่คนอื่นนะขู่ได้นะครับไปขู่คนอื่นนะขู่ได้ ขู่ที่นี่ไม่มีทางหรอก FC เห็นไหม นี่แหละนะ เรื่องนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ FC นะครับดิ้นนะครับ พอเวลาเขาจะออก นะหลักฐานออกมาให้เห็นนะครับ ดิ้นนะครับเพราะอะไร คือถ้าออกหลักฐานมาได้เนี่ยนั่นก็ถามว่าตัวเองเนี่ยหมดศรัทธาเลยหมดศรัทธาใน FC หมดศรัทธาใน คนที่เขาติดตามเขาแหละ หมดศรัทธาเพราะอะไรหลอก FC มาโดยตลอด สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองหลอก FC มาตลอดว่า เป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ความจริงมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่จริงๆไม่ใช่เลย FC ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย เพราะว่าหลอกมาไงหลอก FC ให้มันมาดูออก FC ว่าให้น่าเชื่อถือไง แต่จริงๆไม่มีเลยความน่าเชื่อถือมันไม่มี ไม่มีเลย หลอกมาโดยตลอดนะยิ่ง แม่นอกไส้ไปไง <laughs> เขาจับไล่ทันก็โยนขี้ให้เขาอะ ลอยตัวไปพอจะโดนเรื่องราวก็หนี เนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยเขามีสเก็ตนวลไว้แล้วตั้งเวลาไว้วันเวลาไว้แล้วว่าประสบความสำเร็จคือพูดง่ายๆอันไหน เรื่องไหนกี่วันเรื่องไหนกี่วันเขาตั้งเอาไว้แล้วดูซิว่า เขาจะทำได้จริงอย่างปากพูดไหม มันเป็นเรื่องการันตีเลยว่าทำได้จริงหรือเปล่า วันนี้อันเรื่องนี้10 วันนะเรื่องนี้15 วันนะเดี๋ยวจะดำเนินการให้เสร็จเดี๋ยวผมจะไล่บี้ไปให้เสร็จเลย เดี๋ยวค่อยดูว่าเขาจะทำได้เสร็จจริงหรือเปล่า คำพูดนี่พูดง่ายว่าเขาจำแม่น เราจำแม่นอยู่แล้วว่าให้สัญญาไว้อะ เราฟังแล้วดูที่มันจะทำได้หรือเปล่า กลัวจะเป็นราคาคุยมากกว่า เอาจริงๆ กดไลค์ให้แล้วนะครับ สู้ๆค่ะนะ ขอบคุณมากครับผมนี่แหละ FC ดูเอานะครับบอกได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปของมัน สวัสดีนะครับคุณแม่สุมนนะครับ นะกดให้แล้วนะลูกขอบคุณมากครับผม นี่แหละชัดเจนไหม สุดท้าย นะครับ สุดท้ายก็ พึ่งใครไม่ได้นะ สุดท้ายก็ต้องหนีออกจากตรงนี้ไป จะไม่ค่อยมายุ่งแล้ว นะ ต่อไปนี่เข้ามานี่ไม่ได้แล้วนะแถวนี้ เพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับ ชาวบ้านเนี่ย สร้างความร้าวฉานให้กับชาวบ้าน แทนที่เขาจะอยู่กันแบบเงียบๆไม่มี ไปปั่นให้เขาทะเลาะกัน ปั่นให้เขามีปัญหากัน สร้างนู่นสร้างนี่ทำให้เขามีประเด็นมีปัญหากัน FC ชัดเจนไหม คนพวกนี้นี่สร้างความร้าวฉาน <laughs> คืองานของเรา <laughs> ชาวบ้านนี่ จากที่เขาสงบสงบเนี่ยกลับกลายเป็นตื่นตูมขึ้นมาเลยตื่นตาขึ้นมาเพราะอะไรเอ้า ไอ้เอี้ยนี่เรื่องมาถึงกูแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ถึงสิ ปั่นไปปั่นมาแล้วคนข้างในก็ทะเลาะกัน มองหน้ากันไม่ติด เพราะอะไร ก็เพราะถูกการยุแยงไงยุยงจากคนภายนอกไงยุยงไปยุยงมา เหมือนกับเขียนหัวพ่อของแม่ ทำให้ทะเลาะกันปั่นกันให้ทะเลาะกันนะเอ้ยมึงนะมึงนะสาดกระสุนใส่กัน สาดโคลนใส่กันก็เปื้อนดิ แต่สุดท้ายอ่ะ พึ่งใครไม่ได้นะคนในนี้ก็พึ่งกันไม่ได้อยู่แล้วต่อไปเนี่ยเขาเดินกันลำบากแล้ว หมู่บ้านเดินยากแล้ว เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าไม่ค่อยถูกกันแล้วตอนนี้ โดนข้างนอกปั่นนะครับ สายปั่นมันปั่นอยู่แล้วเหมือนต้องเป็นอย่างงู้นอันนี้ต้อง ทำแบบนู้นแบบนี้นะ ใช่ พูดถึงแม่นอกไส้อยู่แล้ว มันปั่น มันปั่นแล้วก็มันยุยงให้เขาทะเลาะกัน ยุยงให้ญาติพี่น้องแตกกัน ถ้ามันไม่ทำอย่างนี้ไอ้ซี มันก็ไม่มีคอนเทนต์ไง ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์ มันเป็นลักษณะนั้น พอไม่เข้ากัน พอโกรธกันใช่ไหม พอโกรธกันนู่นนี่นั่น มันก็ได้พูดไง ได้เอาเรื่องราวของเขามาพูด เอามาวิพากษ์วิจารณ์ ในลักษณะนี้ วิพากษ์วิจารณ์ ออกมาปั่น ออกมาโชว์ให้เห็นว่าเนี่ย กูทำได้นะเว้ย มันสามารถจะปลุกปั่นคนอื่นเขาได้ ถ้าใครไปเชื่อมันก็จบเลย ชีวิตนี้กลับคืนไม่ได้แล้ว เชื่อมันเยอะมันก็กลับคืนไม่ได้ไง เหมือนกับ คนในนี้แหละ ไปเชื่อมันเยอะ นะ แล้วก็โกรธกับญาติพี่น้องตัวเอง ไม่พอใจ แม่น้องไส้ก็ใส่ไฟเข้าไปสิ เพราะก็มีหลังบ้านกันอยู่แล้ว FC เขามีหลังบ้านเขาคุยกันหลังบ้านได้ ไลน์คุยกันอะไรกันได้ เห็นไหม แต่ พอโดนปั่นเข้ามากๆ ก็กลายเป็นเกลียดกันไป ไม่มีสิทธิ์จะกลับเข้าไปได้เหมือนเดิมแล้ว แล้วถามว่าแม่น้องไส้ทำอะไรไหมใช่ไหม ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ ช่วยเหลืออะไรได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ดูเอาเองแล้วกัน ช่วยไหม ไม่ได้ช่วยหรอก แต่ว่าช่วยคือการปั่นเนี่ย การสร้างกระแสเนี่ย สร้างประเด็นให้ เดี๋ยวเรื่องนี้หมดก็เอาเรื่องนู้น เอาเรื่องนี้หมด เอาเรื่องนั้น เห็นไหม เรื่องของตัวเองเนี่ย ไอ้คดีหลัก ตรงเนี้ย คดีเนี้ย คดีสวนเนี่ย เขาก็ยังแย่อยู่แล้ว FC แล้วยังเอา สวนยางน้อยมา เอาเข้ามาเป็นเกี่ยวโยงกันอีก มันจะสร้างไปถึงไหนเนี่ย สร้างเรื่องราวไปถึงไหน ถูกไหม พอเรื่องนั้น ไปไม่ได้ เรื่องนี้เถียงไม่ได้แล้วไง เรื่องหลักนี่เถียงไปไม่ค่อยได้แล้วไง มันไปยาก <laughs> ก็พยายามจะเอาสวนยางเข้ามาเกี่ยวข้อง ว่ามันจะไปได้บ้าง ว่าดู จับทิศทางดูว่ามันจะได้หรือเปล่า จะชนะไหม มีโอกาสจะชนะไหม เขาก็จะดู แต่โอกาสชนะมันไม่มีหรอก เขาฟันธงไปแล้ว เขาการันตีไปแล้วนะ ว่า มันทำอะไรไม่ได้ แม่น้องไส้ทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วคนที่รู้กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ บอกได้เลย มันก็คุยไปอย่างนั้นนะ โม้ไปอย่างนั้นนะ เดี๋ยวอีก 10 วันเนี่ย กูดำเนินคดีมาแน่นอน <laughs> เอาดิ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าฝีมือแค่ไหน ผลงานที่ผ่านมามันไม่มีแบบนี้นะ สั่งไม่ได้สักอย่าง สักผลงานหนึ่ง ผลงานใดผลงานหนึ่งก็ยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลย FC มีแต่อันนี้ละเจะจะเนี่ย ตักไข่ นั่นแหละ อันนั้นเราเห็นชัดเจนที่สุดคือตักไข่นอกอื่นไม่มี ยังไม่เห็นเลยอันอื่นยังไม่เห็นเลย ขนาดคดีแบ๊ะๆเนี่ย ยังออกเสมอนะ <laughs> ยังเสมอ ถือว่าไม่ชนะนะ ออกเสมอนี่ไม่ชนะนะ ยังไม่ชนะอะไรเนี่ยเสมอ เห็นไหม ยังไม่สามารถจะชนะได้นับภาษาอะไรคดีนี้มันจะเหลือไหมล่ะไอ้ที่เนี่ย ที่ตรงเนี้ย อันนี้นะโอ้โหเต็มเต็ม ไม่แอดมองไม่เห็นทางเลยว่าจะสู้ยังไงแบบเขาพยายามพูดไง พูดในโซเชียลว่าเอ้ย ไม่มีอะไรนะ มันแค่ผิดกฎเกณฑ์เฉยๆผิดกฎเฉยๆไม่ได้ผิดอะไรไม่มีอาญาไม่มีอะไรเลยโอ้โหพูดง่ายเนาะ แล้วคนอื่นที่เขาถูกเขาโดนกันน่ะ สไตล์คล้ายๆกับแบบนี้เลย เขายังโดนกันน่ะ นะคนที่เขาลุกเข้ามาเนี่ยเล่นเอายึดของชาวบ้านมาเนี่ย ชาวบ้านโอนให้ชาวบ้านยกกรรมสิทธิ์ให้เพราะอะไร ชาวบ้านเขาได้เงินไงเขาก็เอาดิจะเหลือไหมล่ะเอาคนอื่นเข้าไปเนี่ยเขาไม่สนใจแล้วแต่เขาได้เงินเขาก็เพ่นแล้ว เขาก็สละชีพเลยนะ เอาไปเลย ที่ตรงนี้ กูได้แล้วกูปล่อยเลยเห็นไหม ไอคนที่เข้ามาก็โดนดิจะเหลือไหมล่ะ แบบเดียวกันนี่แหละ สวัสดียามเย็นนะครับคุณมนตรีนะครับ เมื่อกี้ก็เห็น เห่าหอนอยู่นะ <laughs> ก็ขึ้นปะทะกับช่างตั้มไง คุณมนตรีเขาขึ้นปะทะกับช่างตั้มอยู่ เขาขึ้นปะทะขึ้น คือตัวเองอ่ะ ตัวเองก็คือเป็นคนทำ เรื่องเนี่ย สามเหลี่ยมเนี่ยเขาเป็นคนทำถูกไหม เขาเป็นคนทำ ก็เหมือนเขียนด้วยมือ FC เขียนด้วยมือแล้วก็มาเล่นเขาย้อนหลัง มาเล่นกลับย้อนหลังก็คือเขาเรียกว่าเขียนด้วยมือแล้วลบด้วยเท้าเอาพูดเพราะๆหน่อย เห็นไหม เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าเป็นไงชัดเจนไหม ก็ให้คุณดำเนินการเรื่องนี้ ทำเรื่องนี้แต่คุณทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็มาร้องเขากลับอีก จะเล่นงานเขาให้ได้ มีที่ไหนบ้างที่เขาทำกันแบบนี้ ขอถามหน่อย อุดมการณ์มีไหม ศักดิ์ศรีมีไหมไม่ต้องถามไม่มี ไม่มีอะไรเลยมีแต่คนให้คนอื่นเขาด่า จริงๆคนอื่นเขาต้องนับหน้าถือตาให้เกียรติถูกไหม แต่นี่เขาด่าเอา เขาด่าเอา FC ไม่ได้ให้เกียรตินะเขาด่าเอาโอ๊ยตายแล้วอยู่ดีก็โดน นะ คือคนเราอยู่ในระดับนี้แล้ว FC ก็ต้องให้คนเขา นับถือถูกไหมไม่ว่าใครก็แล้วแต่ยิ่งอยู่นานนะครับยิ่งอายุเยอะ คนรุ่นหลังก็ต้องให้ความเคารพรักให้ความนับถือ ถูกไหมล่ะไม่ใช่ให้เด็กรุ่นหลังมาด่าเสียหมด เสียหมดบอกตรงนะเสียหายหลายแสนเลย นั่นก็หมายความว่าพวกนี้ไม่น่าเชื่อถือพวกนี้ทำตัวแบบพูดง่ายๆว่า นะ ยิ่งกว่าเด็กอ่ะ ทำตัวยิ่งกว่าเด็กเพราะว่าเด็กยังด่าได้อ่ะ <laughs> มันก็ต้องยิ่งกว่าเด็กสิถูกไหม เด็กยังด่าเด็ก วัยรุ่นยังด่าเอาได้ นะ อย่าง จิโกเนี่ยอะนะอายุเขาก็ไม่ได้เยอะนะเด็กๆใช่ไหมวัยรุ่นหนุ่มๆอยู่ เขายังด่าเอาเลย <laughs> มึงไม่ต้องเสือกเรื่องของกูโอ้โหนะเขาพูดอย่างนี้เลย เขาพูดแบบนี้เลยนะ มึงไม่ต้องเสือกเรื่องยุ่งของกู มึงไปหนักหัวมึงเหรอโอ้โหว่าเสียหมดอ่ะ คิดดูเอาเองแล้วกัน FC ไปยุ่งเรื่องของเขาเรื่องส่วนตัวด้วย เขาก็ด่า ถอนงอกเลยด่าถอนหมดหัวเลยนะไม่ใช่ด่าธรรมดา เอามือดึงทั้งหัวเลยแล้วก็ เอาเท้ายันไว้แล้วก็มือดึง <laughs> ถอนมันถอนกล้า FC ถอนสองมือด้วยโอ้โหเป็นไง ให้หนังหัวหลุดออกมาเลย โอ้โหสุดยอดแล้ว คืออยู่ดีไม่ว่าดี ถูกไหมอยู่ดีไม่ว่าดี ก็เอาเรื่องเอาราวไปให้คนอื่นเขาด่า ขนาดเรื่องช่างใหญ่ที่เขาคุยกันเรื่องถังแก๊ส มันยังเอาไปว่าเลยมันยังเอาไปเด่นเอาไปว่าเลยถังแก๊ส เขาคุยเรื่องมันก็เรื่องของเขาไปละมันไปเกี่ยวอะไรกับเขา จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกับเรื่องถังแก๊ส นะ บอกง่ายๆมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรจะพูดหรือไง เดี๋ยวเอาถังแก๊สไปเปิดใส่บ้านมันดีไหม <laughs> แล้วก็จุดเลยเป็นไง เอาให้ ไปแถบๆไปเลยข้างนึงอ่ะนะ ต้องเอาอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ตายนะครับ FC <coughs> ใช่ไหมเด็กพิเศษเลยเหรอสวัสดีแดงนะสวัสดีครับผม นี่แหละนะครับ ใช่ คือเขาคิดไม่เป็นเนี่ยเหมือนกับคือคิดไม่ได้ คิดไม่เป็น ถูกไหม คนเรานะ เราจะทำตัวไงวางตัวไง ให้เขานับถือ ให้เขา เคารพรักเรา ในเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เขา องค์ความรู้ก็ดีกว่า ดีเหนือกว่าดีทุกอย่างเลย แต่กลับให้เด็กๆเขาด่า <laughs> ไม่ใช่ด่าธรรมดาด้วยนะด่าสาดเสียเทเสียด้วย ไม่ใช่ด่าธรรมดานะ สาดเสียเทเสียนี่ด่าแบบ โคตรเง่าสักหลาดเลย ด่าไปถึงแบบไล่ไปถึงต้นตระกูล มันเกินไป คือ ทำให้เด็กๆเขาไม่เคารพไม่นับถือเลย ไปยุ่งกับชาวบ้านอย่างเงี้ย นะ แล้วให้ชาวบ้านเขาด่าเนี่ยโอ้โหอายชิบเพงเลย ไม่ใช่ชนชั้นเดียวกันนะที่ด่าเนี่ย ชนชั้นละ ล่างเลยล่ะชาวบ้านก็คือล่างๆเลย เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเขาด่าเนี่ย <laughs> อายจริงๆว่ะแอดว่าอายจริง ไปหากินอะไรนะครับ หากินกับชาวบ้าน ไปเสียดสีชาวบ้านไปด่าชาวบ้านหาเรื่องหาราวให้ชาวบ้านชาวบ้านเขาก็ถอนงอกเอาดิด่าเอาดิ วิตายนะครับมีที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ ไม่มีหรอกมีที่นี่ที่เดียวแอดเคยเห็นเนี่ย มีแต่เขาจะทำตัวให้ เด็กรุ่นหลังเคารพนับถือ ทำผลงานให้ตัวเองให้ดีที่สุด ถูกไหม สร้างผลงานของเราแล้วก็ สร้างสิ่งที่มันเป็นไปได้ว่า ทำยังไงก็แล้วแต่ถ้าตัวเองเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ ก็ทำในสิ่งที่ดีแล้วเวลาเสียชีวิตไปเนี่ย เขาก็ยังพูดถึงในสิ่งที่ดีๆอยู่ ยังเคารพนับถือพูดในสิ่งที่ดีๆว่า ยายคนนี้เขาดีนะคนนู้นเขาดีนะ เขามีชีวิตอยู่เขาก็ต้องทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับสังคมแต่นี่ไม่มี